นะคะ นะคะนะพ่องมึง เสียงสบถของคนบ้านนอกหัวร้อนลั่นห้องคอนโด 28 ตารางเมตร นั่นแหละค่ะ ฉันเอง ลินดา นักพิสูจน์อักษรที่ตั้งใจมาหาอนาคตในเมืองกรุง แต่ดันมาได้ออฟฟิศเป็นโต๊ะพับกับคีย์บอร์ดราคาแพงที่ผ่อนอยู่ 10 เดือน ตี 2 กว่า ฉันนั่งแก้คำผิดในนิยายรักน้ำเน่า พิมพ์หน้าเป็นหน้ารัวๆ จนฉันอยากเอาหน้าไปกระแทกโต๊ะให้จบๆ ไป เส้น Track Changes สีแดงใน Word นี่แดงจนเหมือนหน้าจอเป็นโรคเลือดออกตามไรฟัน ฉันบ่นไปเรื่อย แก๊ง Angel Wings นี่หล่อนจบป.4 มาเปล่า หรือเอาเท้าพิมพ์ฮะ กำลังจะปิดคอมด้วยใจที่พังพอๆ กับหลังที่ปวด อีเมลก็เด้งขึ้นมาตอนตี 2 งานด่วน ค่าจ้าง 50,000 ชื่อไฟล์ The Last Breath Draft Final และมีข้อแม้ว่า ห้ามแก้เนื้อหาทุกกรณี แก้เฉพาะคำผิดเท่านั้น โอ้ย เงินครึ่งแสนนะจ๊ะ มาแบบงงๆ เมืองกรุงมันก็มีของแปลกแบบนี้นี่แหละ หนี้บัตรเครดิตฉันร้องกรี๊ดจนต้องกดรับนานไปทั้งที่ใจสั่นเหมือนปฏิเสธแม่ค้าขายตรง เปิดไฟล์มา ตอนแรกก็สบายๆ ภาษาดีจนน่าแปลก จนมาถึงบทฆาตกรรม รายละเอียดในไฟล์มันตรงกับข่าวฆาตกรรมที่ยังไม่ออกสื่อ เชือกไนลอนสีเขียวสะท้อนแสง ตุ๊กตาหมีตาหลุด คืนฝนตก เสียงเหมือนหักกิ่งไม้แห้งตอนหักคอเหยื่อ ฉันอ่านไปตัวชาไป คิดในใจว่า เออ มึงไม่ใช่นักเขียนแล้ว มึงเป็นผู้ร้าย สุดท้ายมาถึงคำผิดหนึ่งคำ ศพยิ้มย่อให้ความยุติธรรม ศพยิ้มได้ปะ ความเป็นนักพิสูจน์อักษรบ้านนอกผู้มีศักดิ์ศรีมันกำเริบ ฉันก็คลุมคำจะลบเหมือนคนปกติ แต่พอกดลบ ข้อความมันพิมพ์สวนขึ้นมาทีละตัว ช้าๆ เหมือนคอมฉันถูกแฮ็ก บอกแล้วไงว่าห้ามแก้เนื้อหา ตอนนั้นเลือดฉันเย็นกว่าน้ำในโอ่งหน้าบ้านตอนเดือนธันวา กำลังจะดึงปลั๊กคอมออก มันก็พิมพ์ประโยคใหญ่แดงฉานขึ้นมา อยากรู้ตอนจบไหม ลินดา หันหลังมาสิ ฉันตัวแข็งเป็นก้อนหิน หัวใจเต้นเหมือนควายวิ่งไล่คนตัดหญ้า ในห้องที่ล็อกจากข้างในมาตลอดทั้งคืน กลับมีเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินมาจากด้านหลังเก้าอี้ ตอนนั้นฉันถึงรู้ว่า งานแก้คำผิดราคา 50,000 นี่ มันไม่ได้จะฆ่าฉันด้วยความง่วง แต่มันจะฆ่าฉันจริงๆ และอีไฟล์นี่ไม่ได้เขียนถึงฆาตกร แต่มันเขียนโดยฆาตกร